นี่ ถูกแล้วถูกแล้วควีนถูกแล้ว โอเคเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เอา เครื่อง เล่นไข่เล่นไข่กับไปของต่อไอ้เบี้ยว
เอานั้นเต็นนั่นเลย นุ่มหลังเอาเลยไหมนุ่ม ไป ไปนี่
และชุดลงเล่ตั้งกัน และชุดลงเล่ด้วย
ถ้าอยู่นั่นนี่แหละไม่ต้องไปเลยไป
เรากำลังเดินทางไปสู่แม่น้อย
ครับก็ตอนนี้พวกเราสองคนนะครับ ก็เดินทางสู่ทะเลครับเที่ยงตอนนี้เวลาก็ประมาณ ครับก่อนเที่ยงนะครับ ก่อนเที่ยงเราจะเดินทางไป มุ่งหน้าสู่ทะเลเราจะไปทำอะไรกันมาคอยชมและคอยติดตามนะครับนี่จากบ้านไปก็ระยะทาง2 กิโลนะครับขับรถผ่านหมู่บ้านปากคลองที่ผมเคยมาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ นี่หมู่บ้านปากคลองก็เป็นหมู่บ้านที่ ประชากรไม่เยอะครับแค่ประมาณสัก200-300 คนนะครับทุกคนนะครับผ่านสนามกีฬา ครับอากาศเที่ยงร้อน ก็วันนี้น้ำ13 ค่ำน้ำก็กำลังลงพอดีหัวน้ำลงครับ โอ้ นะครับตอนนี้มาถึงหมู่บ้านปากคลองครับ ครับเป็น นะครับ บ้านปากคลองวิถีชีวิตชาวประมงเลยเลยครับทุกคน
ไป
เดี๋ยวมาชมดูนะครับ นี่ โอ้โหน้ำกำลังลงพอดีเลยนะครับทุกคนนี่เขาชาวบ้านเขาจะมาตกเบ็ดกันนะครับ
เรือนี้เรือร้อยเขาไปดักบอกัน
นี่โอ้เขาไปตักบอโอ้นี่ครับเขาจะมาตกเบ็ดกันนะครับนี่โอ้ นี่ครับมาตกเบ็ด
เรือขายบอเสร็จมาแล้ว
โอ้โหคันเบ็ดเต็มเลย นู่นโอ้นู่นเขาขายบอเสร็จแล้วเหรอ
ขายบอเสร็จแล้ว
ครับสวัสดีทุกคนก็ ตอนนี้ เราก็เดินทางมาถึงริมชายหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศ ริมชายหาดดูนะครับท่านผู้ชมนี่ก็ชาวบ้านก็จะมาลงทะเลกันนะครับนี่กระเป๋า โอ้พร้อมครับไม่มาแต่นานครับท่านผู้ชมนี่มาชมบรรยากาศโอ้โหคลื่นแรงเลยนะครับท่านผู้ชมมานะครับ จุดชายหาด ใหญ่หาดหัวหินนะครับท่านผู้ชมทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไป ชมบรรยากาศดูนะครับเดี๋ยวจะลงไป วางกัดนะครับทุกคนนี่จุดนู้นนะครับ ชาวบ้านเขากำลัง วางอวนกันอยู่นะครับล้อมอวน นะครับ โอ้โหนุปลดปากกันแล้วนะครับทุกคน นี่บรรยากาศแบบ ชิวๆในทะเลนะครับท่านผู้ชม มาคอยลุ้นกันครับว่าพวกเราภารกิจของเราจะสำเร็จหรือไม่วันนี้นะครับ วิวสวยงามมากนะครับ ลงทางดิ ตรงไปอย่างนี้ ครับชาวบ้านเขาจะมาล้อมอวนกันครับ แต่เราก็ มาลุ้นกันนะครับวางอวนวันนี้มาวางอวน ก็ ตอนนี้เราทั้งสองคนก็เดินมาถึงที่ใกล้จุดหมายแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลงไป วางกัดที่หมายแรกก่อนนะครับว่า จะได้ไม่ได้ มาคอยลุ้นกันนะครับว่าภารกิจของเรา จะสำเร็จหรือไม่วันนี้นะครับทุกคน ก็นานเลยครับที่ไม่ได้มาลงทริปลงทะเล ก็วันนี้ได้โอกาสลงทะเล นะครับ ตอนเที่ยงโอ้ นะครับอวนนะครับนี่ หนึ่งหัวครับทุกคน ดูท่าทางขยะเยอะครับ โอ้โหคลื่น วันนี้ตรงกับน้ำ13ค่ำ นู่นก็กำลังล้อมอยู่นู่น ก็ลงอวนแล้วลงอวนแล้ว โอ้โห ตอนนี้เราก็ เดินใกล้จะถึงหมายครับเราจะมาลง หมายแรกก่อนนะครับทุกคน หมายแรกก่อน ไม่รู้จะมีปลาหรือไม่ เอาเวนลงเลย ลงจุดนี้แหละ ไอรอมานนุรอฮีม ตอนนี้เรามาลงอวนกันแล้วนะครับโอ้โหตัว ไหนออกจากถุง เอาถุงออก หมุนตุ้งได้เปล่าไป โอเคเอา ตุ้งได้เอาตุ้งได้นั้นเลย
เออ
หมุนได้นั้นเลย
ถือก่อนถือก่อน
หมุนไหนดีได้เดี๋ยว เอา โอ้โห นี่แกเลย เอา โอเค อ่ะไปเลย วางอวนแรกก่อนนะครับ ไป รับไปเลยรับไปเลย เดี๋ยว ควีนเดี๋ยวแต่จริงเราเตื้อนี่เตื้อหลักไอ้ดิอย่างนี้ ไป เลยไปเลย ไม่ปิ้วก่อยไล่ตัวเดียว ลากไปเลย วันนี้ภารกิจของเรานะครับเรามาวางอวนที่หาดหัวหินนะครับทุกคน เนี่ยตอนนี้กำลัง วางแล้วนู่นที่มันกำลัง ปิดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้เขามาจาก ไหนกัน กับหัวแรกลงไปแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ครับตอนนี้เราอยู่ที่ หัวหาดคลองเตาะนะครับ ทะเลอันดามันนะครับทุกคนก็วันนี้มาวางอวน กับลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์โนริมชายหาดนะครับทุกคน ก็ตอนนี้หัวน้ำลงครับหัวน้ำลง เรามาวางกัดก็จุดนี้ที่เคยมากัดได้ปลาตัวใหญ่เลย เดี๋ยว ไป ลากไปลากไป ลากไปลากไป ลากไอ้ตึง เว้น ลากไปเลย เดี๋ยว ลากไปเลย ครับตอนนี้ คันแรกเราก็วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอ้โหคลื่นจะใหญ่หน่อยนะครับ คลื่นจะใหญ่หน่อย นะครับ อยู่ในทะเลครับตอนนี้ เดี๋ยวมาไล่ดูนะครับสักพัก จะไล่ดูว่าจะมีปลาหรือไม่ ครับวิถีชีวิตชาวทะเลเลยครับเรา ก็วันนี้มาทำคลิปให้ FC ได้ชมกันนู่นครับโอ้นู่นเบาเบาเบา กำลังวางกัดอยู่ที่ไม้นู่น โอ้โหคลื่นจะใหญ่หน่อยนะครับ คลื่นจะใหญ่ ไม่รู้จะได้หรือไม่ปลาเพราะว่า เนี่ยครับจุดนี้ที่เขามาวางกัดครับนะครับคนก็มาวางอวนกันนี่เรามาวางอวนกัดนะครับ ทาง อวนก็4 เซนครึ่งนะครับ4 เซนครึ่งนี่ครับ หัวดองอยู่นี่แล้วก็อีกนูนประมาณระยะความยาวก็400 เมตรนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไล่ดูนะครับว่า จะมีปลาหรือไม่ แตกไหมคุยแตกไหม โอ้โหขยะเยอะนะครับทุกคน ขยะดูขยะเยอะจังหน่อย ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมนะครับทุกคน ก็คลื่นพายุจะมาทางทะเลอันดามันก็ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลอันดามันนะครับ เรามาวางอวนนี่ครับไอ้นู้นจะเป็นหาดหัวหินนะครับทุกคนหาดหัวหินเขาหล่อๆเขาผีก็ที่เราเคยไปตกเบ็ดนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปตกเบ็ดนะครับตกไม่ได้เพราะว่าคลื่นจะแรงนะครับ คลื่นจะแรงโอ้โหคลื่นแรงนะครับทุกคนนี่ขนาดริมหาดริมชายหาดนะครับ โอ้โห ก็ตอนนี้เราใช้เวลาก็ประมาณสัก15 นาทีกว่าจะยก ไล่ดูนะครับว่าจะมีปลาหรือไม่นะครับวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวนู่นอยู่นู่นอยู่นี่โอ้โห ดึมเลยครับทุกคน ก็ตอนนี้เรามาตีน้ำนะครับตีน้ำข้อน้ำตีน้ำให้ปลาวิ่งชนอวน ไม่รู้จะปลาจะมีหรือไม่แต่ขยะมีเยอะ โอ้แต่ขยะเยอะครับโอ้โหคลื่นจะแรงมากเลยครับทุกคน นี่อวนก็อยู่จุดนู้นนะครับอวนเดี๋ยวเราไปไล่เก็บดูนะครับเดี๋ยวจะ เดินไปแถวฝั่งนู้นที่ หลานๆก็กำลังจัดกันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่า จะได้กันบ้างไหม เดี๋ยว เราจะมา เอาตีน้ำตีน้ำ เท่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 ให้ปลาวิ่งชนอวน เอาลูกเอาลูกเอา โอ้ โอ้โห แรงมากเลยครับทุกคน นี่เรามาตีน้ำกัน เดี๋ยวจะไปเอาหัวอวนจุดนู้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะไล่ไป แถวนู่นหลานก็วางกันอยู่ฝั่งโอ้โห ก็ได้15 นาทีแล้วครับ เรามาไล่ดูครับว่า เราภารกิจของเรา วงแรก เราจะผ่านหรือไม่ ครับ เอาไล่เก็บนะครับ เก็บเลยวิน ไล่เก็บเลย โอ้โห มาวัดกันไปงอนใต้กัน ไปก็เตีย
อืม
นี่ เจอแล้วนะครับนี่ปลาขาวหนึ่งตัวใส่จิ้งก่อนนี่ ไป ขยะเยอะครับ
กูลูกบายมาแล้วกับหนึ่งตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย กันอ้วนกว้างปะเนี่ยติดปูตกบ้านเลย นั่นน่ะ อัลล่ะ อัลล่ะไม่ปูตกใบเบื่อกันอ้วนกว้าง
โอ้โห
ไม่ปตะกอนอ่ะ อัลล่ะ อือหือ ขยะตั้งไป
เดี๋ยว เว้นเดี๋ยวเราไปดู นู่น ไม่รู้ใครไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะได้ไม่ได้ แต่ช่องวันวรวันนี่
ดูละ ได้ก่อน
โอ้โห นี่ครับในน้ำกับบนบกเดินไม่เหมือนกันครับในน้ำโอ้โหต้องบุยลุยน้ำครับปวดเมื่อยมาเลยนะครับทุกคน โอ้เดี๋ยวจะไปดูที่ นู่น ช่องวันวรวันกำลังวางอยู่เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะได้ไม่ได้ ไป ก็ตอนนี้กำลังเดินมาถึงโอ้โห นู่นช่องวันวรวานกำลังวางอวน ไล่อวนอยู่นะครับทุกคน โอ้โหนู่นเดินมาอย่างนู่นนะครับ คนกว่าจะโอ้มาถึงได้นะครับ โอ้ เนี่ยเป้เวอ ได้ไหมบ้าไม่เตี้ย กี่ตัววะ โอ้เกินได้นู่น โอ้สามตัวหลกปีหลกปี
ลงไปน้ำไป
นั่นนี่ไป ไหนอ่ะ ลูกปลาครับลูกปลา โอ้โหนี่ครับ ปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้ว
ไปหวยก็ควันมัดตัวเดียว
เอาปลดเลย
ครับก็มาเจอ บ่าวครับช่องวานวรวานนะครับท่านผู้ชม ก็ได้ปลานิดหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้เวลาก็ประมาณสักบ่ายโมง อวนของเราก็ลอยทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวสักพักเราจะไป ยกมาคอยชม EP 2นะครับมันๆเลยนะครับท่านผู้ชม แต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปให้กับ FC ได้ชมกันต่อๆไปนะครับ โอเคคลิปนี้ไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ